สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาบอกเทคนิคดีๆเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็ อยากจะมาแนะนำนะครับผมแนะนำเกี่ยวกับพัดลมนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์คือหัวใจสำคัญของพัดลมเลยนะครับผม มอเตอร์นะครับ ที่ผมอยากจะมาบอกทุกคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่าพัดลมเนี่ยมันมีมอเตอร์นี่คือหัวใจสำคัญของมันนะครับผม ของพัดลมนะครับ ว่าในมอเตอร์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นจะไป ก่อนจะไปดูนะครับ ก่อนจะไปดูก็ ผมจะมาแนะนำตัวตนของพัดลม ตั้งโต๊ะก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พัดลมตั้งโต๊ะ1ตัวนะครับ บอกอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือสวิตช์นะครับ บ้านเราภาษาบ้านเรานี่แหละเขาเรียกว่าสวิตช์นะครับ เบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ คืออันนี้คือสวิตช์อันนี้คือตัว body มันนะครับ ทั้งโครงนี่คือ body คือฐาน body นะครับ แล้วตัวนี้คือตะแกรงพัดลมนะครับ ตะแกรงหน้าตะแกรงหลังนะครับ ข้างในก็จะเป็นใบพัดนะครับใบพัดลมนะครับ เป็นใบพัดลมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คร่าวๆคือพัดลมคือไปก่อนนะครับเอาคร่าวๆก่อนนะครับ พัดลมไปก่อนนะครับ แต่ไอ้ที่ผมจะแนะนำ ตัวให้ทุก เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันสำคัญมากนะครับ มันคือตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับ มันสำคัญมากราคาก็ไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับ กว่าเขาจะพันมาได้นะครับ พันหม้อแปลงมอเตอร์เนี่ยมาได้นะครับ มันยากลำบากจริง ๆนะครับผม เอาสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเจาะรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ของพัดลมนะครับ เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มอเตอร์เอาไว้นี่ก่อนนะครับ ไว้ข้างๆนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เริ่มจาก ก่อนที่จะเป็นมอเตอร์นะครับ ให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกโรเตอร์นะครับ โรเตอร์พัดลมนะครับ เนี่ย ตัวสำคัญเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือแกนนะครับ ที่เขาบอกว่าแกนหลวมแกนสึกนะครับ เนี่ยให้ดูเยอะๆเลยนะครับ ช่างนัฐได้เตรียมมาให้ทุกท่านเลยนะครับ เตรียมมาเยอะๆเลยนะครับ เนี่ย เตรียมมาเยอะๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแกนนะครับ แกนพัดลมนะครับ นี่แหละครับ ถ้าแกนสึกแกนหลวม หรือยังไงก็ให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้แกน อันนี้โรเตอร์นะครับผม เนี่ยโรเตอร์พัดลมนะครับอันนี้วางไว้ตรงนี้นะครับ ตัว2ตัวนี้จะประกอบเข้ากันนะครับ ก็จะทำให้เป็นโรเตอร์นะครับนี่ประกอบเข้ากันแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประกอบเข้ากันแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือโรเตอร์นะครับ เอาออกมาแยกไว้ก่อนนะครับโรเตอร์มีอะไรอีกนะครับ ในตัว มอเตอร์นี้มีอะไรมั่งนะครับ ก็จะมี bush นะครับ bush เนี่ยนะครับ bush นะครับ สำคัญจริงๆนะครับ ตัว bush เนี่ยครับ ตัว bush เนี่ยสำคัญจริงๆ bush ตัวนี้นะครับ ยิ่งเราใช้ไปนะครับ มันก็ ต้องมีสักวันที่มันหลวมมันสึกนะครับ พัดลมนะครับนี่มันก็จะสวมเข้ากับแกนประมาณนี้นะครับ มันจะสวมเข้าอยู่อย่างนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้านอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ แล้วตัวสเตเตอร์คือหม้อแปลงเนี่ยนะครับสเตเตอร์เขาเรียกนะครับ อยู่กับที่นะครับ ตัวสเตเตอร์นี่คือตัวอยู่กับที่นะครับผม จำไว้เลยนะครับสเตเตอร์คืออยู่กับที่โรเตอร์คือตัวหมุนพาใบพัดเราส่ายนะครับผมแล้วมีอะไรอีกนะครับ ตัวเฟือง เขาเรียกเฟืองส่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เฟืองส่ายนะครับเนี่ยตัวนี้เฟืองส่ายนะครับ ตัวนี้เขาเรียกบูช อันนี้เขาเรียกเฟืองส่ายนะครับ มีอะไรมั่ง ไอ้ตัวนี้เขาก็จะเรียกตัวยึด บูชนะครับ ยึดบูชเนี่ยนะครับ ดูนะครับ ตัวยึดบูชเนี่ยนะครับ บูชแต่ละตัวไม่เหมือน ตัวยึดแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วก็จะมี capacitor นะครับ capacitor เนี่ย capacitor ตัวที่จะทำให้พัดลมสตาร์ทมีแรงสตาร์ทได้คือตัว capacitor เนี่ยนะครับผม มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวช่างนัฐจะเอาให้ดูนะครับ ไอ้ตัวนี้คือ ตัวรอง โรเตอร์นะครับ เวลาหมุนมันจะเป็นตัวรองนะครับ ตอนนี้รู้จักอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับตัวรองนะครับ รู้จักอุปกรณ์ไว้ก่อน แล้ว มีอะไรอีกนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า แผ่นซับน้ำมันนะครับ แผ่นซับน้ำมันเพื่อที่จะมาซับไว้รองบูชนะครับ มันจะรองไว้อยู่อย่างนี้นะครับ รองบูชนะครับ เพื่อจะทำให้น้ำมันคอยชโลมน้ำมันให้กับบูชตลอดเวลานะครับผมก็มีหลายอย่างหลายตัวเลยนะครับ อุปกรณ์ยังไม่หมดเลยใช่ไหม ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอะไรมั่ง ช่างนัฐได้เตรียมไว้ให้เยอะแยะเลยนะครับ ยังไม่หมดไอ้ตัวนี้สำคัญเลยนะครับผม เนี่ย ไอ้ชิ้นนี้สำคัญเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ย ดูไว้นะครับ มันคือตัวรองแกนนะครับรองแกนรองบูชนั่นแหละครับนี่รองบูชเนี่ย คือมันเล็กมากนะครับรองบูชนะครับ ก็ รวมๆแล้วนะครับ อุปกรณ์หลายอย่างนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวช่างนัฐจะบอกเป็นทีละจุดนะครับ หลังจากที่แนะนำตัว อุปกรณ์แต่ละตัวให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกฝาครอบนะครับ ฝาครอบหน้า ฝาครอบหลัง มีน็อตยึดนะครับ มีน็อตยึด มีน็อตยึด น็อตยึดฝาครอบนะครับ แล้วก็มี capacitor มีเหล็กรองนะครับ บางรุ่นก็ไม่มีครับ ส่วนมากก็เป็นรุ่นของฮาตารินะครับที่มีนะครับ แล้วก็เฟืองนะครับ ตัวนี้คือเฟืองนะครับ เป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองส่ายนะครับตัวนี้ถ้าส่ายไม่ดีก็เฟืองรูดนะครับ แค่นั้นนะครับ เปลี่ยนเฟืองก็ส่ายได้ปกตินะครับสำหรับพัดลมนะครับ อันนี้แกนพัดลมนะครับ แกนพัดลมนี่แหละเขาเรียกว่าโรเตอร์มันจะหมุนนะครับ ก็มีสลักยึดนะครับ สลักยึด ตรงข้างในก็จะเป็นบูชนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ ช่างนัฐจะมาเล่าพูดถึงรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับจะมาสอนวิธีการเช็คนะครับ ขดลวดนะครับ ขดลวดไหนเป็นขดลวดสตาร์ทขดลวด run แล้วก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ คือโช้คนะครับ เบอร์2เบอร์3คือโช้คนะครับ เบอร์1เบอร์2คือโช้คนะครับ เบอร์3คือจะ เป็นขด run เลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวช่างนัฐจะบอกให้เลยตรงนี้นะครับฮาตารินะครับ จะได้จำได้เลยนะครับฮาตาริมีอยู่4เส้นนะครับ เส้นขาวเส้นเทาเส้นขาวเส้นน้ำตาล เส้นดำเส้นแดงนะครับ หลักๆเลยนะครับฮาตาริเขาจะทำไว้ประมาณนี้นะครับ สีดำคือเบอร์1นะครับ อันนี้ใส่เบอร์1นะครับ สีน้ำตาลคือเบอร์2สีแดงคือเบอร์3เส้นไฟนะครับ สายไฟคือสีขาวนะครับ ต่อให้ถูกนะครับ ผมมาตรฐานเลยนะครับ แต่จะมีรายละเอียดเจาะลึกกว่านี้นะครับ บางรุ่นจะสีไม่เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างจากฮาตาริมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การแนะนำอุปกรณ์ของพัดลมนะครับ ช่างนัฐก็ได้แนะนำรายละเอียดไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าอุปกรณ์อะไร ชื่ออะไรบ้างก็เข้ามาชมคลิปช่างนัฐ ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างนัฐก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ อยากรู้อะไรนะครับ เดี๋ยวช่างนัฐ ถ้าช่างนัฐไม่มีเวลาตอบก็จะมาทำเป็นคลิปตอบให้ได้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างนัฐก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะเรียนนะครับ จะเรียนซ่อมพัดลมกับช่างนัฐก็อย่าลืมนะครับ เพจนี้เลยนะครับ เพจรับสอนซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ เพจนี้เพจเดียวนะครับ ช่างนัฐได้จัดทำขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะรับสอนทุกท่านแล้วนะครับ ผมเพราะ ว่าช่างนัฐได้ จบหลักสูตรหลายหลักสูตรแล้วนะครับ แล้วจะมีอะไรมั่งเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าใครได้เรียนแล้วนะครับ บอกเลยว่าทำเป็นทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้ามานะครับ ถ้าใคร ติดต่ออะไรไม่ได้ก็อย่าลืม add ไลน์นะครับ นัฐ เขมราฐนะครับ ที่ Facebook เฟซเดียวนะครับ แต่ถ้า Facebook อื่นนะครับ ก็อาจจะเป็น Facebook ปลอมนะครับ ต้องถามต้องดูหน้าช่างนัฐคนเดียวนะครับ มีคนเดียวในโลกนี้นะครับ ช่างนัฐนะครับ ช่างนัฐ นัฐ เขมราฐนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่างนัฐก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ